นอนขนหูหนูได้ถูกความอ่อนโยนดุจปุยฝ้าย
นี่เขาบอก
ผิว
สบายเลย
เอาละไดโวออกมาแล้ว
เออแกถ่ายวิดีโอแล้วแกก็ทำน้ำมูกเงี้ยนะ
ที่รู้กับรอยคลานมีระบบหายใจเอสเป็นครั้งแรกแล้วนะ
นิ่ม
คิดว่ากระดูกแข็งแรงแน่ใจเหรอคะ ร่างกายกำลังบอกว่าคุณอาจได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอ เพราะคนไทยส่วนใหญ่ได้รับแคลเซียมเพียง 30% ของปริมาณที่ร่างกายควรได้รับต่อวัน ดูแลตัวเองด้วยนมแคลเซียมสูงมั่นใจได้แคลเซียมสูง
ๆกินมาเด็ก
แบมไปทำอะไรมา หน้าถึงดูสาวเปล่งประกายอะ โกงอายุป่ะ
โอ้โห โอ้โห
โธ่เขาก็รู้กันทั่วว่าแบมใช้ทองผสมฉัน
โอ้
ผสมทองคำแท้เทคโนโลยีลดเลือนริ้วรอยประสิทธิภาพสูง
ช้อนดิ ไม่ทันใจ ช้อนมันตักไม่ได้ไม่ตัดให้มันนะ
ช่วยลดเลือนริ้วรอย ความหมองคล้ำแห้งกร้าน
เออช้อนดีกว่า
สีผิวไม่เรียบเนียน ดูสาวอ่ะเปล่งประกายดูดีนะแน่ใจนะว่าไม่ได้สอบเทียบ
มันยาวจัด
ต้องลองดู
เก่งว่ามันคงจับแม่ก็เลยในจางสาว
ความเชื่อในพรกอเรเดียน ใหม่ Dove Treatment Mask ด้วย Fiber Active และ Vita Protein Complex เติมโปรตีนให้เส้นผมเพื่อสุขภาพผมดีขึ้น ช่วยปกป้องผมเสียในอนาคต ใหม่ Dove Treatment Mask ใหม่ Dove Treatment Mask ด้วย Fiber Active และ Vita Protein Complex เติมโปรตีนให้เส้นผมเพื่อสุขภาพผมดีขึ้น
แฮ่ หิวไง
ช่วยปกป้องผมเสียในอนาคต ใหม่ Dove Treatment Mask
กินหมดนะเก่งเลยนะลูก
วัสลีน Men Face ครับ 97% ของผู้ใช้แนะนำให้เพื่อนทดลองใช้ ทันทีที่ใช้รู้สึกได้ว่าผิวหน้าดูสะอาดสดใส และใน 2 สัปดาห์ เห็นได้ว่ารอยคล้ำจุดสิวดูจางลง รับคำท้าของวัสลีนเมนวันนี้ อากาศร้อนทำให้มีรังแคและคันศีรษะ
เอาน้องใส่นี่ต้มไปด้วยเนี่ย
มือ